สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูดูหนังนอกกระแสนะครับ ก็เป็นรายการที่จะรีวิวหนังที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะครับ ผมก็จะไปดูและมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ส่วนหนังในคราวนี้นะครับเป็นหนังญี่ปุ่นนะครับ ชื่อเรื่อง Terra Formars นะครับ ดัดแปลงมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ เกี่ยวกับการที่มนุษย์โลกเนี่ยจะย้ายทรัพยากรต่างๆ ไม่ว่าจะคนสัตว์ ไปอยู่ที่ดาวอังคารนะครับ แต่เริ่มขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือทดลองในการนำแมลงสาบไปปล่อยที่ดาวอังคารก่อน แล้วผลก็ปรากฏว่าโอเคแมลงสาบเนี่ยก็อยู่รอดได้ เลยส่งนักสำรวจมนุษย์โลกไป แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้พวกแมลงสาบเนี่ยกลับ พัฒนากลายเป็นแบบ วิวัฒนาการอะวิวัฒนาการแบบ เป็นเหมือนพูดเหมือนพูดกันเหมือนพูดได้แล้วตัวแบบเดินสองขาแบบตัวใหญ่แบบ สูงประมาณแบบ สองสามเมตรอ่ะเออพอเราเจอแมงสาบอ่ะมันเป็นสัญชาตญาณที่เราเหมือนเราเป็นศัตรูมันเราต้องฆ่ามันอ่ะใช่ป่ะเออเราจะเกลียดมันอ่ะ ก็เหมือนกับแมลงสาบเนี่ยแม่งเวลาจะเจอคนมันก็คงรู้สึกว่าเอ้ยแม่งเป็นสัญชาตญาณที่เกลียดเราเหมือนกันเนี่ยคือฝั่งก็คือเลยแบบต่างฝ่ายต่างสู้กันอะไรเงี้ย แต่พวกตัวเอกเนี่ย มันจะมีเหมือนแบบว่า เป็นอาวุธชีวภาพที่แบบ มี มี ดี เอ็น เอ ของพวกสัตว์ต่างๆเขาตั๊กแตนหรือว่าพวกตัวด้วงหรือว่าตัวที่เป็นแบบเป็นสัตว์ที่แบบมีความสามารถ ก็คือถ้าถ้าฉีดเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็นอาวุธกลายร่างอะไรเงี้ยเออต่อกรกับพวกแมลงสาบอย่างที่ผมเคยอ่านการ์ตูนมาเนี่ยในการ์ตูนคือสนุกมากนะ แต่พอดูหนังเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย หนังที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดนะแต่ผมว่าเรื่องนี้ถือว่าโอเค ดูแล้วเพลินๆได้อะครับ ลิงพวกตัวเอกกลุ่มตัวเอกเนี่ยเวลาฉีดยาอะไรไปเนี่ยของสัตว์อะไรไปเนี่ยมันก็จะมี ข้อมูลว่าเออสัตว์ตัวนี้นะมีความสามารถในการทำแบบนี้ตั๊กแตนมีแรงตัดเท่านี้ผึ้งมีแรงต่อยเท่านี้ถ้า เปรียบเทียบถ้าเป็นเท่าตัวคนจะสามารถมีแรงเท่านี้อะไรเงี้ยเออพอดูแล้วมันก็สนุกนะเออมันเหมือนแบบมันอิงหลักวิทยาศาสตร์นิดนึงมันเลยดูแบบเออแม่งดูจริงจังว่ะเออมันดูแบบ ศึกษาข้อมูลมาดีอะไรเงี้ยก็เลยดูสนุกครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับผมให้เจ็ดคะแนนนะครับ ก็หนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็ถือว่าดูได้เรื่อยๆสนุกสนุก ใครที่เคยอ่านการ์ตูนก็มาดูหนังเรื่องนี้ได้ครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะแป๊กนะครับ หรือว่าใครที่ไม่เคยอ่านการ์ตูนก็มาดูหนังเรื่องนี้ก็ได้ก็โอเคก็รู้เรื่องและยิ่งใครที่เคยดูอีกาเนี่ยหนังเรื่องนี้พระเอกที่เล่นเรื่องอีกามาเล่นด้วยนะครับ แต่เหมือนมาแล้วโดนฆ่าครับ <laughs> คือไม่น่ามาเลย แต่ก็ลองมาดูได้ครับว่า มาแล้วโดนฆ่านี่เป็นยังไงครับส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับใน channel ก็มีรายการอีกเยอะเลยครับฝากกดติดตามไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ